ชาวโคราชนะคะนับไปไปพร้อมๆกันค่ะกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Grand Opening Terminal ยี่สิบเอ็ดโคราชนับห้า
โอ้ยสว่าง
และนี่นะคะคือ Grand Opening Terminal ยี่สิบเอ็ดโคราชอย่างเป็นทางการนะคะ จากผู้บริหารแล้วก็ห้าซูเปอร์สตาร์ของเราในวันนี้ค่ะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาสร้างปรากฏการณ์สุดอลังการในวันนี้ค่ะ และใน และในลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญผู้บริหารนะคะคุณอนันต์คุณสุวัฒน์คุณสรวุฒิและคุณประเสริฐรวมถึงซูเปอร์สตาร์ของเราอยู่กับที่บนเวทีก่อนนะคะและในโอกาสนี้ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณสุวิทย์คุณสมศักดิ์นะคะคุณคุณวุฒิมิสเตอร์มาซาโนริคุณสรวีคุณชิดชนกมากๆค่ะที่ได้ให้เกียรตินะคะร่วมเปิดงาน Grand Opening Terminal ยี่สิบเอ็ดโคราชในวันนี้ค่ะ ลำดับต่อไปต้องขอเรียนเชิญนะคะซูเปอร์สตาร์ของเราทั้งห้าท่านนะคะ ให้เกียรตินะคะเดิน step ลงมาหนึ่ง step นะคะ
ก้องปิยะจัดงานแน่เลย เฮ้ยมาตรงนี้พอดีเลยอะให้ดอกไม้โบ
ขอเรียนเชิญคุณสุรวุฒิ สีมา ค่ะ
ไปหาไฟตรงกู
แล้วโอกาสนี้นะคะ
ใจเย็นใจเย็น
ขอเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะคะทางด้านหน้าเลยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ และลำดับต่อไปนะคะก็ขอกราบเรียนเชิญค่ะคุณสมชายอารามฉัตรมงคลกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามรีเทลดีเวล็อปเมนต์จำกัดให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันบนเวที
ข้าวไม่ยอมมาข้าว ไฟแสงไฟหน่อยนะคะทุกคน น้องโบสวยมาก
พี่โบสวยมากเลยค่ะ
ช่างมัน ไม่ไม่ <coughs> อันนี้เพจพี่โบนะคะ อันนี้เพจพี่โบ
มันไฟมันไอ้นี่ไง
ไฟไฟ
และนี่คือความยิ่งใหญ่นะคะของงาน
ไฟมันส่องนะคะทุกคน
Grand Opening Channel ยี่สิบเอ็ด โคราชค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม ชุดโบสวยค่ะ ยืนบังทำไมคะ
แล้วโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญคุณอนันต์นะคะคุณประเสริฐอยู่กับแพตตี้บนเวทีก่อนนะคะ
ชุดโบสวยชุดยาย่าสีแจ่มไปหน่อยเนาะ ถ้าถ้ายาย่าเป็นสีสี
และต้องขอขอบคุณนะคะคุณสุวัฒน์ลิปตาพัลลภขอขอบคุณนะคะคุณสุรวุฒิเชิดชัยและขอขอบคุณนะคะคุณสมชายอาลัมฉัตรมงคล
ไม่ชุดโบสวยมาก มาเลยแจ่ม ชุดน้องโบสวยมากพูดเลย
สำหรับช็อตถ่ายภาพในวันนี้ค่ะขอกราบขอบคุณค่ะ
สูงชะลูด
และโอกาสนี้ค่ะต้องขอกราบเรียนเชิญผู้บริหารให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีเพิ่มเติมนะคะขอกราบเรียนเชิญคุณศิรินทร์สนิทวงศ์ณอยุธยาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายการตลาดและพัฒนาธุรกิจบริษัท
ปลอดโปร่ง เห็นไหมคะ เห็นหัวน้องโบปะคะ
แอล เอช Mall and Hotel จำกัด
น้องถ่ายรูปอยู่ข้างล่างค่ะ มันเลยไม่เห็นเนาะคนบัง นิดนึงอยู่ ด้านข้าง
May I invite Mister Philip Lazar from C E O Italian Brand.
ยาย่าก็สวยค่ะ ยาย่าก็สวย แต่ชุดยาย่าสีแปลก เนาะน่าจะสีแบบอืม มันบังมันเห็นไม่ ได้
May I invite Mister Peter Winso from C E O Mango Brand.
แสบตาไฟใช่ไหมคะหรือว่าแสบตาชุด
และขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณบุญเกียรติโชควัฒนาประธานกรรมการบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนค่ะ
พี่แก้วทะลุมาโคราชสิยังทันนะคะ
ขอกราบเรียนเชิญคุณทิพาพรโชควัฒนากรรมการบริหารบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนให้เกียรติถ่ายภาพบนเวทีค่ะ
ไม่เมนในที่สาธารณะนะคะ ไม่เมนในที่สาธารณะ แฟนคลับทุกคนน่ารักมากเลย
และขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณกมลพันธ์สิริพันธรกรรมการผู้จัดการ
ใช่ค่ะพอดีว่าไฟมันอยู่ตรงข้างหน้าพอดี
Sport World ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ทนทนแสงไฟไปหน่อยเนาะทุกคน อ่ะอ่ะ โอเค ขอบคุณพี่ที่บังไฟให้ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์ให้ดูนะคะ บังค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณอนันต์นะคะคุณประเสริฐและคุณสิริอยู่กับแพตตี้บนเวทีก่อนนะคะและโอกาสนี้ค่ะ Thank you very much Mister Philip Lassalle Mister Peter Winso และต้องขอขอบคุณนะคะคุณบุญยเกียรติโชควัฒนาขอขอบคุณคุณทิพาพรโชควัฒนาและขอขอบคุณคุณกมลพันธ์สิริพันธรค่ะ
สวยมากพี่แก้วสวยมากดูไลฟ์อยู่ ข้าวตามมาโคราชแล้วข้าว
มันแบบ
พูดถึงดังไม่ได้พี่
และลำดับต่อไปนี้ค่ะต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณวิชัยรัตนคงเนตรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการแบรนด์
ไม่เข้ากล้องหันไปคุยเลย
เอ ทู แซด ค่ะให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวชิรนันท์สุภการซีอีโอบริษัท
น้องโบมีงานที่เชียงใหม่ไหม น้องโบมีงานที่เชียงใหม่ไหมมาโมเพิ่งไปเชียงใหม่มาค่ะ
แปซิฟิก้าเอลิเมนต์จำกัดค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะคุณอมพรพิมพ์วชิราภัยกรรมการผู้จัดการเอลกากรุ๊ป ขอเรียนเชิญคุณสุรัตน์ตันติจิรสกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทพีน่าเฮาส์จำกัดมหาชนค่ะ
ซูมได้แค่นี้นะคะซูมได้แค่นี้ บังหมดอะ โดนบังหมดแล้วค่ะทุกคน ใจเย็นนะคุณ อ่าเห็นไหมคะ เห็นเอาสลับแล้วค่ะ
และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของผู้บริหารนะคะผู้ค้านะคะที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะมาโดยตลอดค่ะให้กับ
สลับแล้วอ่ะพี่ไม้บังหน้า ไม้อยู่ข้างอ่ะ
Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะคะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะความสำเร็จและความ
รอเช็คตารางนะคะมีนายังไม่ทราบ เนาะรอดูตารางในเพจหรือไอจีก็ได้นะคะ โบเปลี่ยนที่ไง
ขอกราบเรียนเชิญคุณอนันต์คุณประเสริฐและคุณซีรีนอยู่กับพวกเราบนเวทีก่อนนะคะและโอกาสนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณวิชัยรัตนคงเนตรขอขอบคุณคุณวชิรนันท์สุภการขอขอบคุณคุณอัมพรพิมพ์วชิราภัยขอขอบคุณคุณสุรัตน์ตันติจิรสกุลค่ะที่ได้ให้เกียรติถ่ายภาพนะคะกับพวกเราในงานวันนี้ค่ะ
เอามือบังมือบังไฟให้แล้วนะ ยาย่าสวยมาก
แล้วโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญผู้บริหารเพิ่มเติมนะคะ
พูดไปเลยได้ได้
ขอกราบเรียนเชิญท่านแรกค่ะคุณพนมโชติสรยุทธ์กรรมการผู้จัดการแบรนด์
ได้ยิน
ซี เอ
จริงเปล่าพี่แก้ว
คุณชัชวาลวณิชภัยจิตกรรมการผู้จัดการแบรนด์
พยายามมือปิดไฟให้อยู่นะ
เค ที Optic
โบอยู่ข้างพี่ไหมค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณอุทัยวัน ภารวชิรกุลกรรมการผู้จัดการแบรนด์ดาเต้
พอดีอยู่ด้านข้างนะคะทุกคน
ขอเรียนเชิญคุณชนาคม
เอาปิดไฟอยู่เห็นปะ
รัชตโรจน์กรรมการผู้จัดการแบรนด์พีคค่ะ
อะไรไม่ต้องบังไม่ต้องบังอย่าเขา
และขอเรียนเชิญคุณไพรัตน์คำหนามเรืองผู้ช่วยสายงานกิจการสาขาธนาคารแลนด์เฮาส์จำกัดมหาชน
อย่าเขารู้ว่าช่อดอกไม้มาทำไม บังไฟค่ะบังไฟทุกคนอันนี้บังไฟเอาบังกูหมดเลย
ขอเรียนเชิญคุณเกรียงศักดิ์บริพันธ์ผู้ช่วยผู้จัดการสาขาพัฒนาธุรกิจธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
ทุกคน ขอจะไม่ซูมแล้วนะคะค่ะอย่างนี้นะคะ
และขอเรียนเชิญคุณพงศธรลิ้มสิริผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาคสิบสามธนาคารออมสินค่ะ
ดูบรรยากาศเอานะคะ ไม่มีใครใจดีบังไฟให้เราเลย ขี้เกียจออกจากไลฟ์แล้วนะคะขอไลฟ์แบบนี้นะ ไปตามเพื่อนมาดูเยอะๆพี่แก้วหนูเมื่อยแขนมาก
คุณอนันต์คุณประเสริฐคุณซีเน
แม่
นะคะและลำดับต่อไปนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณพนมนะคะที่ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะขอขอบคุณคุณชัชวา
ไม่รู้แม่ น่าจะยังไม่กลับอะค่ะ
ขอขอบคุณคุณอุทัยวันขอขอบคุณคุณไพรัตน์คุณเกรียงศักดิ์และคุณพงศธ ที่ได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันกับงานเปิดของเราในวันนี้ค่ะ
ฮะน้ำช้างกลับแล้วเออหรือน้ำมนต์ว่ะไหนน้ำมนต์ไหนมามาโปรย
แม่ตุ๊กตาค่อยให้น้อง
เอาตุ๊กตาเขาล่ะ
แถวนี้หน่อยเร็วจะได้ใช้
ตุ๊กตาอยู่นี่
และลำดับต่อไปนี้นะคะต้องขอกราบเรียนเชิญค่ะ อาจารย์มาริกาธรรมวัฒนะกรรมการผู้จัดการเยนโตขึ้นตรงอาจารย์มาริกา
นี่แม่นะคะแม่แม่เดินมาแล้ว
อ้าวกลับไปตอนไหนอะ
ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
เออกลับตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ขอเรียนเชิญคุณสุพิชารามสูตรผู้บริหารแบรนด์ดาวเดอโบลาบูมค่ะ
แม่แม่ไลน์ไปบอกว่า แฟนคลับอยู่ฝั่งซ้ายนะลูกนะเต็มที่ค่ะ
เสียงแหบแล้วแม่
ไลน์ ไลน์ไป
May I invite คิมยองฮี
ไลน์ไปให้อ่าน
ผู้บริหารนะคะจากแบรนด์ลาบูมให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ
มาได้เลยค่ะ
แฟนคลับอยู่ฝั่งซ้ายนะเต็มที่
ยิงยาวค่ะขี้เกียจออกแล้ว
ฮะ
ไม่เขาบอกว่าให้ยิงยาวเลย
ที่นั่งก็เยอะแยะไม่ให้เขาไปนั่งเนาะที่นั่งว่างเยอะแยะกลัวแบบว่าแฟนคลับเข้าไปก็เต็มแล้วอะไรเงี้ย
ครับ เขาว่า ไม่เออเดี๋ยวเขาว่าอ่ะ
เขาเปิดประมาณสามรอบแล้วแม่เทอร์มินอลเนี่ย
เออ
ได้ตอนไหนเนี่ย ให้ดอกไม้ตอนไหนแม่
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้น้องเดินมานะแม่
ใคร ใครเริ่มก่อนแล้วก็เออ
ก็สามคนนี่ไง นี่ไงของ
เนี่ยดอกไม้ตั้งสี่ห้าดอกเนี่ยวันนี้สี่ห้าดอก
ติ้งต่างเลย ช้างช่อช่อ
เสียช่อ
ไม่เอารถปิกอัพมาขนนะคะ
ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์มาริกาธรรมวัฒนานะคะ ขอขอบคุณคุณสุพิชารามสูตรและ
แม่หนูจะไปติ่ง
thank you very much คิมยองฮี
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ยิงยองหยี
ว้ายแม่แม่แม่
จริงยิงยองหยี
แม่เข้าไลน์เข้าไลฟ์สด
เข้าไลฟ์สดบ้าง
เขาชื่อยองยิงยองหยีจริง
แล้วโอกาสนี้ค่ะต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณสมศักดิ์อุไรพลากุลประธานบริษัทมิตซูปัตตภีทองจำกัดให้เกียรติถ่ายภาพ
รับหน้าที่ เฉพาะกิจนะคะวันนี้ให้เพจโบมิวเซียม
เออเดี๋ยวแม่บอกให้น้อง
ร่วมกันค่ะขอเรียนเชิญคุณปิยรัตดาชาวชูเวศกรรมการผู้จัดการไอบี ขอเรียนเชิญคุณอทัยนันกลางประธานบริษัทตังหมื่นล้าน ขอเรียนเชิญคุณสมพงษ์สุขเสนีประธานบริษัทชินจู
นูนแม่จ๋า
ขอเรียนเชิญคุณเกริกเกียรติไตรบัญญัติกุลประธานบริษัทซูชิโชโร่และคุณประสิทธิ์แสงพินิจประธานบริษัทสวีทการ์เด้นให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ
รอรอบหน้านะคะนโมได้ไปเชียงใหม่บ่อยแน่ๆ
ทำไมนะ
อ่าดูแม่
สวยแม่มาทำพังหมด
ดูแม่ดูแม่ก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เราถือคนเดียวนะถือกันหลายคนอ่ะไม่รู้คนไหนทำ
ดูบรรยากาศเนาะ
ให้แบงค์เราอยู่ก็พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดินปุ๊บเรียกเรียกน้องดังๆนะน้อง
ค่ะ
ปีหน้ามีคนคิดถึง
ให้น้องมารับของนะค่ะ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่
มีคนถามหา
เดี๋ยวแม่กวัก
เดี๋ยวเรียกดังๆเดี๋ยวเรียกฝักอย่างเงี้ยเรียกน้องดังๆเวลาน้องกลับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวมาแม่บอก
แต่แม่ยังไม่ได้ส่งซิกน้องนะ
และนี่ก็เป็นงาน Grand Opening ของ
เดี๋ยวแม่ให้สัญญาณมือค่ะ
Terminal twenty-one โคราชนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะห้าซูเปอร์สตาร์ของเรามาไกลนะคะถึงกรุงเทพมาที่
ไม่ให้สัญญาณนะ เรียกดังๆบอกให้เรียกดังๆ
มาไกลถึงกรุงเทพมาไกลถึงกรุงเทพ
โคราชแห่งนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้พูดคุยกับพวกเขาอย่างใกล้ชิดนะคะเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์กันหน่อยว่าแต่ละคนเนี่ย
มาไกลจาก กรุงเทพค่ะ
เนาะ
ซ้อมนานไหมแล้วก็ท่าเต้นแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเต็มที่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับพวกเขาทั้งห้าคนอย่างแน่นอนบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
เข้าไปไปสิงห์สนามอีกกับพี่ เนาะบรรยากาศ พี่ทีถือดอกไม้พี่พลอยรับหน้าที่แทน
ผู้บริหารของเราทั้งสามท่านนะคะยังอยู่บนเวทีนะคะรวมถึงซูเปอร์สตาร์นะคะโอกาสนี้ต้องขอกราบเรียน
ป้ายเรามีเท่าไหร่เราขนหมดค่ะ
ต้องขอกราบเรียนเชิญคุณชัยวัฒน์สยาม
ถ้าถ้ามีนามสกุลด้วยเราจะเอามาด้วยค่ะ
ป้ายเราเราว่าจะใส่นามสกุลแล้วค่ะแต่ว่าเอิญว่าหอบมาไม่พอก็เลยเอาแค่แค่นี้พอ
บริษัทสาขาธนาคารไทยแห่งชาติจำกัดมหาชน ให้เกียรติภาพร่วมงานบนเวทีนะคะขอเรียนเชิญคุณเกรียงศักดิ์บุริพันธ์ผู้ช่วยผู้จัดการสาขาพัฒนาธุรกิจธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนและคุณพงษ์ธรลิ้มสิริผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาคสิบสามธนาคารออมสินค่ะ
เหลือป้ายภาษาอังกฤษอีกนะคะ หมดงบแล้ว สวยมากแต่ภาษาอังกฤษภาษาไทยโอ้ อันนี้พี่ก้องปิยานะคะคนคนจัดงาน อย่าเลื่อนลูกอย่าเลื่อนเมื่อยัง แน่นอนค่ะเรามีตากล้องมืออาชีพมานะคะพี่ปองอันนี้พี่ปองมาเก็บเก็บภาพบรรยากาศให้
มีแฟนคลับคนไหนอยากจะถามอะไรซูเปอร์สตาร์ของเราเป็นพิเศษไหมคะ
มาเยอะค่ะแฟนคลับน้องโบมาเยอะมีอยู่ที่นี่ด้วยก็มีค่ะ
แล้วโอกาสนี้ค่ะต้องขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมเปิดงานกับเรานะคะแล้วก็ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับงาน
มีใครจะฝากอะไรถามพี่โบไหมคะ
เมืองโคราชในวันนี้ค่ะ
นี่ไงบอกให้เขาเลือกโบให้
และตอนนี้นะคะเดี๋ยวต้องขอเรียนเชิญ
บอกให้เขาเลือกโบให้
ห้าซูเปอร์สตาร์ของเรานะคะตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพแป๊บนึงก่อนนะคะ
โทรศัพท์สั่นพี่ปูอยู่ไหนอะโทรศัพท์
ไม่รู้แม่
โทรศัพท์พี่ปู
ขอเรียนเชิญทั้งห้าคนนะคะกลับขึ้นสู่เวทีใหญ่เลยนะคะ
อันนี้ขึ้นมาแล้ว
ขออีกหนึ่งช็อตนะคะ ถ้าอยากถามอะไร
ไฟอ่ะ
วิ่งเขียนกระดาษมาเดี๋ยวถามให้อ่า
น้องต้องขึ้นสัมภาษณ์ก่อนลูก
อ๋อ ถามทำไมสวยจัง แม่พี่แก้วถามว่าทำไมโบสวยจัง
เอาลูกใครอ่ะ
อ๋อสวยเหมือนใครดูแม่
โอ้โหวันนี้แต่ละคนสวย
ดูแม่ดูแม่
ดูแม่ให้ดูนาง
ทั้งนั้นเลยนะคะ
อ๋อไม่ใช่ ดูนางให้ดูแม่
ยาย่านี่โอ้โหมาเองมาโชว์เลย
ดูนางให้ดูแม่
ไฟค่ะไฟ
เดี๋ยวต้องถามซะหน่อยแล้ว
อ่ะปิดไฟให้
พ่อป่วยหรือเปล่าได้ข่าวว่าเพิ่งป่วยด้วย
อ๋อพี่โป๊ปเสียงแหบ
รู้สึกว่าจะรีบเคลียร์คิวนะคะแล้วก็มาหาชาวโคราชเลยนะคะพี่ปุ๊กลุกก็แซ่บเวอร์นะคะวันนี้
เดโมเดโบบ้าง
ต้องบอกว่าวันนี้แต่ละคนเนี่ยนะคะโชว์ชุดพิเศษเนี่ยเตรียมมาให้ชาวโคราชโดยเฉพาะเลย
ทุกคนช่วยกรีดด้วย โอ้ยมือสั่น
เรียบร้อยไหมคะ
ขออนุญาตปิดไฟ
เดี๋ยวตอนเขาเดินกลับมาเดี๋ยวขอ block shot สวยๆดีกว่า
โอ้ยมือสั่นแล้วอ่ะ
ให้พี่โป๊ปควงยาย่ากับน้องโบกลับมา
โอ้ย เสื้อหูแตก
สุดยอดใครคิดไม่คิดไม่คิดคิดเหรอ
แม่ ใส่เก๊ะใส่หูหนู
เมื่อเช้ากินนกหวีด
เอาค่ะเสียงปรบมือทั้งห้าท่านด้วยนะคะ ลื่นนะคะลื่นนะคะเดินระวังนะ เย้ เรียนเชิญเลยค่ะ ต้องขอสวัสดีนะคะท่านอย่างเป็นทางการนะคะ โอ้โหวันนี้
สวัสดีครับ
ทุกคนเนี่ยตั้งใจนะคะ มาพบกับชาวโคราชโดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับผม
เริ่มที่สาวสวยคนกลางก่อนละกันค่ะ มิสซีอ่า หายป่วยแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วนะคะ โอ้โห ดูสิวันนี้ขนาดป่วยยังมาหาชาวโคราชนะเนี่ย ชาวโคราชอยากได้ยินเสียงญาญ่าแล้วทักทายเซฮายหน่อยค่ะ
เสียงพี่เอค่ะทุกคน
ค่ะก็สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชทุกๆท่านนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจเราทุกคนนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชด้วยค่ะ
นี่อ่ะ และสำหรับโชว์เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าทุ่มเทมาก เสียงดีแต่ว่าซ้อมหนักเหมือนกัน เอาเวลาไหนไปซ้อมนะที่ป่วย
ไม่เคยซ้อมเพลงอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
อ่า นี่
ก็ก็ขอบคุณที่ที่ชั้น ห้า ของที่นี่นะคะ เป็นธีมฮอลลีวูดย่าเลยได้แต่งตัวเป็นแมริลีนมอนโร
ค่ะ อ๋อ เป็น represent นะคะ
ได้ ใช่ค่ะ ได้ได้มาทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน
อ่าฮะ
ก็สนุกสนุกเลยค่ะ
เป็นสาวฮอลลีวูด
ใช่ค่ะ
นะคะต้องบอกว่าใครที่อยากจะ landing เจอมาริลีนมอนโรต้องไปที่ชั้น ห้า กับโซนฮอลลีวูดโซนนั้นก็จะมีหนังเหนิงโรงหนังมากมาย
มี ice skate rink ด้วย
ไม่
อ่า
ค่ะ มีฟิตเนสด้วยค่ะ ครบทุกอย่างเลยค่ะ
เรียกว่าครบครันทุกความบันเทิง แล้วก็เรื่องของสุขภาพ ซึ่งเมื่อกี้ในเพลงเราจะได้ยินยาย่าบอกว่า Love New York แต่ว่าวันนี้ต้อง Love Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชด้วย จริงไหมคะ
ใช่ค่ะ Love Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชค่ะ
อ่าถัดมาค่ะ มาที่หนุ่มหล่อของเราดีกว่าเอาพี่โป๊ปก่อนเลยพี่โป๊ปวันนี้พี่โป๊ปโอ้โห พูดอะไรก็มีเสียงกรี๊ดแล้วงั้นข้ามไปเลยดีไหมคะ
จ้างมาจ้างมา
อย่าค่ะ
พี่โป๊ปค่ะเป็นยังไงบ้างคะทักทาย
ครับ
say hi ชาวโคราชหน่อยค่ะ
ครับก็ สวัสดีนะครับ ชาวโคราชแล้วก็ชาวกรุงเทพด้วยนะครับที่ตามพวกเราทั้งห้าคนมานะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ดีใจมากเลยที่มา ร่วมงาน เหมือนกับเปิดอันยิ่งใหญ่ของ Terminal ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
โคราชนะครับ ก็ดีใจครับ ดีใจมากครับ
ซึ่งวันนี้เห็นพี่โป๊ปใส่เสื้อหนังมาแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ พี่โป๊ป represent ความเป็นโตเกียวสตรีทนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ ก็คือชั้นสามของเราครับ จะเป็นโซนโตเกียวสตรีทก็คือว่าถ่ายรูปได้เป็นแนวแบบน่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็ลองไปดูได้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกสินค้าชิคๆแนวแบบ J-pop ก็มี
ค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีหรือว่าแนวไอทีก็มีนะครับ
ค่ะ
ไปดูกันได้ครับ ชั้นนี้ไม่ผิดหวังครับผม
นี่พี่ป๊อป confirm นะคะว่าที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
แน่นอนครับ
นะขอบคุณค่ะ นะต่อไปมาที่สาวสวยถัดมาเลย แล้วกันนะคะ ปุ๊กลุกค่ะมา โอ้ เงียบก่อนเงียบก่อน ไม่อยากได้ยินเสียงปุ๊กลุกเหรอ พี่ปุ๊กลุกค่ะ
นี่ปุ๊กลุกจ้างมาปะเนี่ยจ้างมาปะเนี่ย
พี่ปุ๊กลุกค่ะ
จ้างมาหรือเปล่าดังขนาดเนี้ย
อ่ะทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อย
เพิ่งเพิ่งคุยกับพี่โป๊ปค่ะบอกว่า
ว่า
หนูอะเต้นสุดกำลังแรงเกินกว่าและเสียงกรี๊ดจะมาอ้าวหนูนี่ยากมากของพี่โป๊ปแค่จับไมค์
ก้าวขึ้นมาเออ
แฟนคลับพี่โป๊ปก็กรี๊ดแล้วอะไรอย่างงี้
เออแต่ไม่ได้หรอก นี่พอเขาพอตอนแรกมันเป็นไม้ก่อนใช่ไหมไม้อยู่ก่อนแล้วก็ปุ๊กลุกมาโอ้ยมันมีเคมีบางอย่าง
ค่ะ
ที่คนก็กินเหมือนกันถูกไหมคะ
มีอะไรกันหรือเปล่ามีอะไรกันหรือเปล่า
อ่า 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 อ่าอย่างนี้ดีกว่าทักทายก่อนดีกว่าทักทายเจ๊ไฮ
พี่โป๊ป พี่โป๊ปลุกเองน้องสาวพี่โป๊ปเองค่ะจำได้ไหมคะ
พี่ไม่รู้ พี่อยู่ อ๋อพี่พี่พอดีพี่อยู่ช่องสามพี่อยู่กับยาย่าไง
อ่า
พี่ก็เลยไม่รู้ว่าช่องเจ็ดเขาอะไรกันอะไรกันไม่รู้
เดี๋ยวนี้เราแบ่งพรรคแบ่งพวกใช่ไหมคะพี่
โอเค เอาพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อ่าปุ๊กลุกทักทายชาวโคราชหน่อยค่ะ
กันค่ะ ค่ะก็สวัสดีชาวโคราชทุกๆคนนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจแทนชาวโคราชทุกๆคนค่ะที่วันนี้ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชเนี่ยเปิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่บอกว่าเดี๋ยวฉันเอ่อเดี๋ยวสงกรานต์นะฉันจะไปช้อปปิ้งที่ปารีสอะไรอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีหอไอเฟลค่ะที่สูงที่สุดในประเทศไทยมาตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็เราจำลองปารีสมาตั้งอยู่ที่นี่เลยชั้นนี้เลยค่ะอืม
ค่ะ เรียกว่าชั้นนี้เนี่ยก็แน่นอนปุ๊กลุกก็เจ้าแม่แฟชั่นมาชั้นนี้ก็จะมีเสื้อผ้านะคะเกี่ยวกับแฟชั่นมากมายน้ำหอมกระเป๋า
ค่ะ น้ำหอ มค่ะใช่เลยค่ะ
เรียกได้ว่าช็อปครบแน่นอน
ใช่ไม่ต้องไปปารีสแล้วค่ะมาอยู่ที่นี่ได้เลยค่ะ
นี่ ค่ะอ่ะมาที่หนุ่มหล่อไม้บ้างเป็นยังไงบ้างคะทักทายชาวโคราชหน่อยเร็ว
ครับผม ก็สวัสดีชาวโคราชนะครับจริงๆแล้วอยากบอกว่าอิจฉาชาวโคราชมากๆนะครับเพราะว่ามีศูนย์การค้าที่เรียกว่าครบวงจร
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากบอกเลยว่าใหญ่กว่ากรุงเทพถึงสามเท่า
นี
นี่ขอนแก่นยังไม่มีเลย
่ ค่ะ
นะครับผมคนขอนแก่นนะฮะ ครับผมก็ขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนคลับชาวโคราชนะครับแล้วก็ที่ตามมาจากกรุงเทพด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นี่ อ่ะเดี๋ยวก่อนตัวแทนเราเป็นตัวแทน
ผม
ของ London Street
ใช่ผมขนกองทัพทหารมาจากอังกฤษเลยเมื่อกี้
ค่ะ
London Street ครับผมซึ่งในชั้น London Street ของเรานะครับก็จะมี
โลกมาลูก
หอนาฬิกากลางห้างเลยครับ
อ่า
อย่างใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ชั้นนี้เนี่ยจะมี accessory
โทรศัพท์อันนี้ค้างกว่าค่ะ
พวกเครื่องประดับนะฮะแล้วก็มีเครื่องแต่งกายแล้วก็มีอุปกรณ์การกีฬาด้วยครับผม
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์นะคะทุกอย่างเกี่ยวกับเครื่องประดับเครื่องแต่งกายแล้วก็นี่เลยค่ะอยากมีกล้ามบึกก็มาชั้นนี้นะคะ
ขอน้ำมะนาว
London Street นะคะเอามาที่สาวน้อยของเราค่ะ
ยี่สิบบาทก็เอาซะร้อยหนึ่งค่ะ
ค่ะ จริงจริงจริงจังเขาจริงจัง
ค่ะ
หู
ขอบคุณนะคะ
หูอยู่จะเตะ
ก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนนะคะที่อยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชแล้วก็สวัสดีนะคะชาวโคราช วันนี้โบมาในธีมของ Istanbul Style ค่ะใช่
เป็นไงบ้างสำหรับชั้นนี้ landing ลงมาปั๊บจะเจออะไรบ้างค่ะ
โอ้ยมีครบเลยค่ะ เหมาะกับทุกคนในครอบครัวแล้วก็ทุกไลฟ์สไตล์เลย ก็จะมีทั้งการศึกษาความงามสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยธนาคารขาดไม่ได้เลยค่ะ
จริงนะคะอยากจะช็อปอะไร
ใช่ค่ะ
อ๋อธนาคาร
ก็แวะขึ้นไปชั้นอิสตันบูลก่อนไปกดเงินแล้วลงมาช็อป
ใช่ค่ะ ชั้นสองเนี่ยก็เนรมิตเป็นอิสตันบูลเรียบร้อยแล้วใช่ถ้าใครอยากจะไปเมืองนี้ก็เชิญชั้นสองนะคะ
ค่ะ เรียกได้ว่าไปปุ๊บได้รอยยิ้มกลับบ้านแน่นอน
ก็จะ ชี้ใคร
ใช่ค่ะรับรองค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นความพิเศษนะคะที่แต่ละคนเนี่ย represent มาฝากกันซึ่งนอกจาก ห้า ชั้นนี้แล้วยังมีอีก สอง ชั้นค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะนั่นคือที่ชั้นนอกจากนี้ก็ยังมีหมู่เกาะสวรรค์แห่งแคริบเบียนนะคะซึ่งชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอยู่ด้านล่างสุดนะคะซึ่งก็จะมีร้านค้าให้คุณได้เลือกช้อปปิ้งอย่างจุใจ
พี่หมูก็มานี่ อ๋อพี่กบก็อยู่ตรงนี้
แล้วก็อีกหนึ่งเมืองค่ะที่ทุกคนต้องไปนั่นก็คือซานฟรานซิสโกค่ะโดดเด่นด้วยสะพาน Golden Gate นั่นเองซึ่งก็จะประกอบไปด้วย
เยอะเกน
Food Court Pier ยี่สิบเอ็ดนะคะซึ่งมีอาหารอร่อยอร่อยมากมายให้ทุกคนได้เลือกสรรกันค่ะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะยาย่าค่ะมิสจีของเราอยากให้ฝากหน่อยละกันผมรู้สึกว่าในละครตอนนี้เนี่ย ผ่าโถมมากแต่วันนี้มีความสุขเนาะ
วันนี้วันนี้สนุกมากเลย
ไม่มีคนมาแกล้งเนาะ
ไม่ไม่มีค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ยาย่าเป็นตัวแทนของห้าซูเปอร์สตาร์ของเราในวันนี้นะคะให้เกียรตินะคะฝาก Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชให้กับพี่น้องชาวโคราชสักเล็กน้อยค่ะ
ได้ค่ะก็ฝากพี่ๆน้องๆชาวโคราชทุกๆท่านนะคะ
มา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  เออเห็นแล้ว
ตอนนี้ Terminal ยี่สิบเอ็ด
เออไม่เห็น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 
โคราชก็ได้เปิดแล้วนะคะ เป็น Innovative Shopping Mall ที่ทันสมัยแล้วก็ครบครันที่สุดในภาคอีสานเลยค่ะ
อ่ะหลบฮะ
ก็อยากให้ทุกคนชวนเพื่อนๆ ครอบครัวทุกคนมาที่นี่นะคะ
พี่เอค่ะ
รับรองว่าครบทุกอย่างจริงๆค่ะเรามีห้า
พี่เอพี่แก้วบอกว่าให้ไปรับมะนาวที่ร้านได้
ชั้น เออเจ็ด
ฮะ
ให้ไปรับน้ำมะนาวที่ร้านได้เลยค่ะ
ชั้น มีที่ให้เดินมากๆแน่นอนค่ะ
เสียงแหบมาแล้วแก้วเอ้ย
ฝากไว้นะคะ
บอกเอายาดมให้แม่นมด้วย
รับรองมาที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะและนี่คือ
เอายาดมด้วยนะคะแม่นมขอ
Grand Opening Terminal ยี่สิบเอ็ดกับห้าซุปเปอร์สตาร์ของเราขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาด้วยค่ะ
อ่ะ อันนี้เพจมิวเซียม
นะคะ ก็วันนี้เนี่ยทุกคนก็ทุ่มเทนะคะกับโชว์ในวันนี้มากๆแล้วก็
ของก้มลง ก้มลงเขาเห็น
วันนี้มาพบปะกับพี่น้องชาวโคราชอย่างใกล้ชิดต้องขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะ
ไม่ เดี๋ยวค่อยให้ก็ได้
สัมภาษณ์ไหมออกมาสัมภาษณ์ไหม
ไม่ไม่
แล้ววันนี้นะคะแพทตี้ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวโคราชอีกหนึ่งครั้งนะคะ
สัมภาษณ์เดี่ยวปะ